สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ที่มี map ชื่อว่า Strong Simulator X กันนั่นเอง และในวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะพาทุกคนมาออกกำลังกายกันสักหน่อยเนาะหลังจากที่เราเนี่ย เอ่ออุ๊ยค้าง หลังจากที่เราได้ทำการเรียนมาอย่างหนักทุกคนเราก็จะมา ปั่นกันนะจ๊ะมันจะมาออกกำลังกายให้มีกล้ามกันเลย เย้ การที่เราออกกำลังกายมีกล้ามนะคะมีข้อดีก็คือเราสามารถมีแรง แล้วก็ไปเรียนหนังสือได้มากขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนเยี่ยมไปเลย ตอนนี้นะคะเราก็เพิ่งมาเล่นใหม่ๆเลยนะคะ ทุกคนยังไม่มีประสบการณ์กับเกมนี้นะ ถ้าเกิดเราเล่นอะไรแล้วเออไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ว้าวได้สีแดงแล้วเลือดเวอร์เอ้ยก็คือถ้าเราจะ rebirth นะคะ ทุกคนเราจะต้องทำให้ได้ หนึ่ง เค ก่อนเนาะก็คือเราต้องยกน้ำหนักให้ได้ หนึ่ง เค นะคะทุกคน ซึ่งมันอีกนานเวอร์ๆเลยนะคะ ทุกคนใช่มันอีกนานแบบนานมากๆเนาะ แล้วเราก็สามารถออกไปไปต่อยคนข้างนอกได้นะทุกคน ตรงนี้ต้องใช้ทั้งหมดนี่เลยค่ะ ต้องใช้แรงทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ แล้วก็อีก หนึ่งร้อย เค rebirth เพื่อที่จะไปต่อยกันตรงนั้นได้ใช่ไหม ตรงนั้นไว้ต่อยกันหรือเปล่าไม่รู้ ไปด่านต่อไปแล้วใช้ สิบ rebirth นะคะทุกคน สิบ rebirth คือ rebirth สิบครั้งนั่นเอง โอ้ยตรงนี้มีอัปเกรดด้วยนี่นะ แล้วข้างนอกก็จะมีเป็นสองหรอหู ว้าว เป็นที่คนแบบเอามาต่อยกันปะใช่แน่เลยแบบเอาไว้คนต่อยกันอะไรเงี้ย อันนี้ต่อยได้ปะ ขอทัช หวัดดีจ้า อู้เวลาเราต่อยเราสามารถที่จะนี่ได้เลยนะคะทุกคน นี่เราได้หนึ่งแล้วทุกคน เราได้หนึ่งแล้วนะหนึ่ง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  ขอเขาไป เอ่อ ดูตัวเองนิดนึง วีช่องแชทเป็นสีดำด้วยก็คือเลิศนะ โอเค นี้เราก็มาตรงนี้ใช่ไหม หนึ่ง เค ได้สองร้อยเพชรมา rebirth แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ เพิ่งได้หนึ่ง rebirth เองเหรอถามจริง หลังจากที่เรา rebirth ไปหนึ่งรอบนะคะ ทุกคนมันก็ขึ้นง่ายอยู่นะทุกคนมันก็ไม่ได้ขึ้นแย่อะอืม ตรงไหนอีกอะตรงนั้นเราสามารถไปต่อยกับเขาได้นะคะ ทุกคนแต่ไม่ เราจะมาตรงอัปเกรดดีกว่าเนาะว่ามันสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างนะ โอ้โห my god เราต้องใช้เพชรทั้งหมด หนึ่ง เค ในการเพิ่มอะไรหลายๆอย่าง ส่วนมากก็จะลงท้ายด้วย K นั่นเองนะจ๊ะทุกคน แต่เราได้แค่ สองร้อย เอง เยี่ยมไปเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องต้องการอีกเยอะเลยทุกคน ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องออกไปเลยนะทุกคน ใช่ เราสามารถไปต่อยตรงนั้นได้ทุกคน เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นหน้าผู้ชนะนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดเราแบบออกไปต่อยได้อะ ตอนนี้เราต้องการทั้งหมดกี่ เค อะ สี่ เค หรอ เราต้องการ สี่ เค นะทุกคน แต่ว่ามันขึ้นนานอยู่นะ เออ มัน มันใช้เวลานานอยู่นะทุกคน ไม่รู้อ่ะ คือเป็นเกมที่ค่อนข้างที่เล่นแล้วอาจจะเบื่อตุยได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นแนะนำไว้ก่อนนะ สำหรับใครที่อยากเล่นกินเวลานะจ๊ะ แนะนำให้มาเล่นเกมนี้เลยนะจ๊ะ จะได้แบบว่า เอากินเวลาได้ดีเลย แต่ว่าสำหรับเราก็คือเป็นคนที่เล่นเกมแล้วอยากให้มันแบบมี moment อะไรมากมายวันนี้อ่ะ อันนี้ก็คือเราต้องกดไปเรื่อยๆ โอ้ อะไรเนี่ย ได้รางวัลด้วย เยี่ยมไปเลย ได้หนึ่งจุดเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ หนึ่งจุดบวกขึ้นไปได้รางวัลด้วยนะจ๊ะ หวัดดีจ้าพ่อหนุ่มตัวเล็ก ก็ โอ้โหโอ้โห โอ้ อยู่ดีก็อันใหญ่ขึ้นมาอัตโนมัติเลย แล้วเราก็สามารถกดตรงนี้เพื่อที่จะเพิ่มพลังได้ด้วยเหมือนกันนะคะทุกคน เราก็จะมีพลังในการต่อยแค่สิบหก แล้วมีพลังยกอีกสามสิบ อันนี้คือทำคนตายตุยได้ นี่ โคตรเท่เลย แต่เอาไว้แบบค่อยไปสู้คนอื่นอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน แต่ตอนนี้เราอยากให้ได้ สี่ เค ก่อนนะ ซึ่งตอนนี้คือยังไม่ถึงเลยนะจ๊ะ อีกนานเวอร์ๆ คนไม่จริง เราเจอคนที่ค้อนเหลืองเหมือนเราเลย แต่เขาตัวใหญ่กว่าเราแบบเยอะมากๆนะ ส่วนเราก็นั่นแหละค่ะทุกคน ทำไมเขาตัวใหญ่กว่าเราอ่ะ แต่ว่าค้อนเหมือนกันเลยนะ แต่เขาตัวเล็กกว่าเรามากๆเลย อีนี่ก็ยังไง จะต่อยอ๋อ จะต่อยอ๋อ นี่ต่อย อืม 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 เวลา พี พี อืม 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 โอ้ เวลา พี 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 ก็จะออกแนวนี้ค่ะทุกคน นี่ โอ้โห โคตรเลิศอ่ะ เดี๋ยวเราทำต่อ อู้ อู้ เป็นค้อนสีฟ้าแล้วนะคะทุกคน เลิศมากเลย แต่ว่าเราต้องกดใน อุ้ย ได้สามจุดแล้วทุกคน จะได้สี่แล้ว จะได้สี่แล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อุ้ย ปั่นกดเลย อือ คิดว่าเรากำลังกด กดปั๊บอีกอยู่นะคะทุกคน แล้วก็รีบกดให้มันเร็วแรงที่สุดเท่าที่ทำได้เนาะ สี่แล้ว นี่ ได้แล้วนะคะ แล้วก็มากด rebirth กันเลย ว้าว ต่อไป เก้า เค นะคะทุกคน ต่อไปเราก็โหมีห้าร้อยเพชรแล้วทุกคน อีกต่อไปก็ได้นี่ ต่อไปน่าจะได้ K แล้วมั้ง สี่ร้อยบวกห้าร้อยก็ได้เก้าร้อยเองทุกคน เพิ่งได้สอง rebirth โอ้โห ฟาร์มยาวไปเลยดิครับ ทุกคน ก็ฟาร์มยาวไปเลยดิ วันนี้คือไม่ได้ไปไหนหรอก เฮ้ยแต่ว่าทุกคนข้อดีก็คือมันสามารถฟาร์มเร็วอยู่นะเนี่ย เห็นไหม มันขึ้นแป๊บเดียวเองเนี่ย เนี่ย เนี่ย มันขึ้นแป๊บเดียว ขึ้นแป๊บเดียว เฮ้ย ตอนนี้ก็กดรัวๆไปเลยสิจ้ารออะไร อ่าทุกคนตอนนี้เราได้ สิบเค แล้วเนาะเราก็จะมา rebirth กันรอบที่สาม อ่า ได้สาม rebirth บวกกับเพชรอีกเก้าร้อยทำไมมันเหนื่อยจังเลยทุกคน เป็นเกมที่เล่นแล้วเหนื่อยมากอะเล่นแล้วแบบเล่นไปท้อไปวัดได้สิบ rebirth คือ คือนานนะสูคือนานนะ เดี๋ยวไปดูอัปเกรดดีกว่านะคะว่าราคาถูกสุดเนี่ยมันอยู่ที่กี่บาท มีถ้าราคาเท่าไหร่บ้างอะมี หนึ่งเค เนาะ โอเคราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งเค ทุกคนทำใจ ฉันจะพาทุกคนมาดูอะไรนี่ ฉันจะมาดูกันต่อสู้สุดมันตรงนี้นะคะทุกคน โอ้โห แล้วคือคอน <laughs> คอนบังหน้าแล้วหนึ่งอ่ะ เราจะมาดูเขาต่อยกันทุกคน นี่เขาก็จะต่อยกัน โอ้โห พอต่อยเสร็จนะคะ ทุกคนก็จะเป็นรูป อาร์ ไอ พี อยู่มุมนู้นเลยนะทุกคน โหดมาก เออ เออแต่ดูจากตัวเขาแล้วเขาน่าจะตัวใหญ่กว่าเราปะ ใช่เขาตัวใหญ่กว่าเราแบบเยอะ อุ๊ย อุ๊ย อีนี่ อยากโดนต่อยเหรอ นี่ เป็นศพ เป็นศพเลยอะดี เราจะยืนอยู่เฉยๆนะ นอกจากจะมีใครมาต่อยกับเรา อุ๊ย เป็น อาร์ ไอ พี แล้วก็ขึ้นชื่อด้วยอ่ะ อย่างปัง แต่ว่าเราจะไม่เข้าไปต่อยกับเขาเนาะทุกคน อืม อืม เฮ้ย เราก็ร่างกายเท่าๆกันปะเพื่อน เออ เฮ้ย ในตัวเลโลเหรอ มาดิ อืม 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 มาต่อย ต่อยกันหน่อย มาต่อยกันหน่อย ฉันจะใช้โอกาสตอนที่นายตัวเล็กนี่แหละ ฉันจะต่อย ฉันจะต่อยนาย เฮ้ย ฉันจะต่อย นี่มันจะตัวใหญ่อีกรอบนึงแล้วทุกคน มันจะตัวใหญ่อีกรอบ เฮ้ย ออกกำลังกายก่อน ออกกำลังกาย อู้ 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 รอเวลาที่มัน rebirth แล้วเราก็จะไปต่อยมัน ต่อย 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 ต่อยไปเลย ต่อย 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 อ้า ออกกำลังก่อนนะ อุ๊ย ไอ้นี่มันต่อยใครอะ เดี๋ยวโดนต่อยเลยนะคะวัยรุ่น อุ๊ย อย่าออกมานะเว้ย อย่าออกมานะ พูดคำเดียวอย่าออกมา เบลข้อนั้นจะเข้าไปทำไม เดี๋ยวก็โดนตุยหรอก โอ้โห ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อืม อ่า โอเค เขาไม่ต่อยกับเราเนาะ นายอยากต่อยกับเราปะ นายอยากต่อยกับเราไหม ต่อยไหมล่ะ ต่อยไหม ต่อยไหมล่ะ อืม เออ มันต้องอย่างงี้เด้ คุณผู้หญิงต่อยไหม คุณผู้หญิง มาต่อยกันหน่อยดิ เราอยากลองสัมผัส อยากลองทัชอะ ขอสัมผัส ขอทัชหน่อยไม่ได้หรอครับ โอ้ย rebirth ได้แล้วว่า น่าเศร้าจังเลยนะครับ คุณผู้หญิง อุ๊ย อันนี้มันจะมาต่อยเราปะเนี่ย เออ ช่างมันเถอะ ตอนนี้เราขอไป rebirth ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาสู้กันต่อเนาะ โอเค ออกมา เข้ามา rebirth ก่อน โอเค มา rebirth ปึ้ม ก็ยังยัง ปึ้ม ต่อไป ยี่สิบห้าเค นะจ๊ะ นี่ได้หนึ่งแล้วทุกคน หนึ่งจุดสี่ เราสามารถไปอัปเกรดได้นะคะทุกคน นี่อัปเกรดตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดกันนะจ๊ะวัยรุ่น เย้ อัปเกรดอะไรดี อัปเกรดวิ่งเร็วเหรอ ได้ หนึ่ง เงินหมดแล้วแย่ว่ะ เอ้ย มีอัปเกรดอะไรอีกอ่ะ อืม ต้องเข้าแล้วออกใหม่อ่ะ แล้วก็มี Jump Power นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอัปเกรด Jump Power กันถ้าเกิดเราได้ หนึ่งเค มาทุกคน ตอนนี้ออกกำลังกายก่อนนะ เกิดการบูลลี่กันเกิดข้างข้างในนี้นะคะทุกคน เริ่มจากพ่อหนุ่มคนนี้เริ่มต่อยคนไปทั่วนะคะทุกคน งั้นเราออกไป พี วี พี กันปะล่ะ แต่อีนี่มันตัวใหญ่กว่าเรานะทุกคน งั้นเราต้อง อุ๊ย อุ๊ย ออกมาก่อน ออกมาเฉยเลย เราขอเอ่อ อัปเกรดพลังให้แบบว่าตัวใหญ่ก่อนนะ แล้วค่อยเอาไปต่อยกับเขา เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้คือเขาอะใช้ท่าแบบว่าทำให้ตัวลอยใช่ปะ แล้วก็แบบตัวลอยขึ้นแล้วก็ยกคอนไปด้วย โคตรเท่ นี่นี่นี่ดูไหม โอ้โห ความแบบ show off ต่อหน้าฉันมาตั้งนานนะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไรทุกคนไหนๆก็มาถึงแล้ว แล้วงั้นเรามาต่อยกันหน่อยปะล่ะ เอาปะล่ะ สักหมัด อุ๊ย อุ๊ ไม่ กลายเป็นศพ ดีนะที่เราไม่ต้องเริ่มต้นใหม่อ่ะ คืออีนั่นอ่ะ ตัวใหญ่มากทุกคน แล้วมันก็มาต่อยเราแบบขิดเลย ต่อยทีขิดอ่ะ ต่อยหมัดเดียวขิดน่ะน่ะ ยังอยู่ข้างนอกนั่นนะคะทุกคน แล้วเขาก็กำลังต่อยกันอยู่ อ่า เข้ามา safe zone เฉย แน่จริงอยากเข้า safe zone นะจ๊ะ แล้วก็ไปต่อยกันให้ตายไปข้างหนึ่งเนอะ อ่า rebirth แล้ว rebirth ไปเลย ตอนนี้เราได้ เออไม่ใช่สิ ต่อไปเราต้องการอีก สามสิบหกเค โอเค เพชรได้มา หนึ่งเค แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไปอัปเกรด อัปเกรด jump power ต่อไป สิบเค ใช่ไหม อืม ใช่ สิบเค จะเอามาอัปเกรด walk speed นี่ ความแบบกระโดดสูงอ่ะ คืออะไรอ่ะ กระโดดสูงคืออะไรโกน รู้สึกว่ามันเฉยๆมาก ต่อไปเราต้องการอีก สามสิบหกเค ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน เฮ้ย เราเห็นเป้าหมายแล้ว เป้าหมาย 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 มาต่อยกันหน่อย อุ้ย เราต่อยเขาเบามากทุกคน อุ้ย ออกมาก่อนเลยจ้า เราต่อยเขาไม่ได้แล้วหนึ่ง เมื่อกี้ไปต่อยแล้วเลือดเขาลดน้อยมากนะคะทุกคน คือน่ากลัวมาก เราดูเขาต่อยกันเองดีกว่าทุกคน นู่นๆๆตรงนั้น เห็นไหม ดูเขาต่อยกันเอง อุ้ย เล็กก็บัง ดูเขาต่อยกันเองอย่างสุดมันนะคะทุกคน ก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยกำลังไล่กันต่อยอยู่เนาะ เออ ก็ไล่กันไปไล่กันมาอย่างเงี้ยทุกคน โอ้โห น้ำตายไปข้างนึงหลบก่อนเลยจ้า จะไปดูใกล้ๆก็ไม่ได้ เดี๋ยวโดนลูกหลงนะ เมื่อกี้คือโดนลูกหลงไปละหนึ่ง ตรงนั้นก็คือ โอ้โห ตัวใหญ่มาก อุ้ย มีคนเข้าไปไฟแล้ว มีผู้กล้าเข้าไปไฟ โอม แต่ว่านั่นแหละอ่ะทุกคน กลายเป็นหลุมศพนะจ๊ะ ย้ำไปเลย อืม เราอยากจะมีรูปขึ้นตรงนั้นบ้างจังเลยอะทุกคนเราจะมีรูปขึ้นตรง King of the Gym อะเข้าใจว่าอยากมีรูปโอ้โหนั่นก็ต่อยคนไปทั่วเลย น่ากลัวนะเราอะน่ากลัวนะทำไมเขาตัวใหญ่เร็วจังเลยอะหรือว่าเขาเทพแล้วถึงจะตัวใหญ่ได้ เรานี่ใช้เวลานานเท่าไหร่ใช้เวลานานมากนานสุดๆไปเลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดมีมุมมองอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวจะมาพูดกันต่อเลย อ่ะทุกคนเรา rebirth ได้อีกแล้ว มา rebirth กันเลยจ้า ต่อไป สี่สิบเก้าเค เนาะ โอเค ย่อมไปรอ โอเคค่ะ ทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe ให้กับช่อง bgcolor ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องให้ Headland เนี่ยไปออกกำลังกันสักหน่อยเนาะไปยกดัมเบลมันๆเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ถ้าใครอยากจะมายกดัมเบลหรือว่าอยากต่อยคนเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดในใจนะ ก็สามารถมาเล่นเกม Strong Strong อะไรนะ Strong Simulator X กันได้เลยนะจ๊ะ ชื่อเกมนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เออ ชื่อเกมอะไรก็ช่างมันเถอะ โอเคค่ะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูคลิปนี้กันนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะทุกคน บ๊ายบาย